สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ ปี 2564 เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ 1 ข้อที่ 30 กันนะครับ จากรูปกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหมายเลข 1 2 3 4 และ 5 นะครับ มีพื้นที่เท่ากับ 13 26 20 25 และ 27 ตารางหน่วยตามลำดับครับ โจทย์ให้หาว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่แรงเงาตรงนี้นะครับ จะมีพื้นที่เป็นเท่าใดครับ โอเค ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะเขียน ตัวรูป ที่เป็นพื้นที่ลงไปก่อนนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพขึ้นเนาะ หมายเลข1นะครับ มีพื้นที่เท่ากับ 13 ครับ หมายเลข2ครับ มีพื้นที่เป็น 26 ครับ หมายเลขที่3นะครับ มีพื้นที่เป็น 20 ตารางหน่วยครับ หมายเลขที่4มีพื้นที่เป็น 25 ตารางหน่วย ครับ แล้วก็หมายเลขที่5คือตรงนี้ครับ มีพื้นที่เป็น 27 ตารางหน่วยนะครับ คือตรงนี้ โอเค ครับ ทีนี้ผมจะอธิบายไอเดียคร่าวๆว่าเดี๋ยวผมจะคิดยังไงบ้างนะครับ โดยผมจะ วิธีแรกมันจะมองแบบเร็วๆสำหรับใครที่ทันก็น่าจะไปด้วยกัน วิธีถัดมาวิธีที่2คือจะค่อยๆอธิบายแบบช้าๆนะครับ แบบที่แบบติดตัวแปรเยอะนิดนึง แล้วสุดท้ายก็คือแบบติดตัวแปรอีกแบบนึงที่เน้นด้านนะครับเนาะ ต้องเกริ่นแนวคิดก่อนนะครับว่า สมมติผมสังเกตรูปนี้ก่อนนะครับ รูปนี้นะ แล้วก็แบ่งรูปนี้นะครับ จะเห็นว่า สองรูปนี้ ที่แรงเงา มีส่วนที่เหมือนกันก็คือ มีด้านนี้เหมือนกันครับ เนาะ แสดงว่าไอ้กว้างคูณยาวเนี่ยก็คือกว้างคูณยาวครับ ตรงนี้ นะครับ กับกว้างคูณยาวเนี้ยนะครับ มีส่วนที่กว้างที่เป็นเหมือนกันนะครับ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งเนี่ยเกิดจากการที่เอากว้างมาคูณยาวนะครับ เอากว้างมาคูณยาวเนาะ ซึ่งกว้างคูณยาวตรงนี้ ได้13ครับ และกว้างที่เหมือนกันกับอันนี้กับยาวที่ต่างกันของอันนี้คูณกันได้26นะครับ แสดงว่าเมื่อนำมาหารกันระหว่างกว้างคูณยาวนะครับ เป็นสมมติเป็นก1นี่เป็นก2นี่เป็น ยาว1ยาว2นะครับ จะได้ว่าก1คูณย1หารด้วยก2คูณย2ที่เป็นพื้นที่นะครับ จะได้ว่าไอ้กว้างที่มันเหมือนกันตัดกันไปจะเหลือยาว1ต่อยาว2นะครับ แสดงว่าอัตราส่วนของด้านเนี่ยจะได้ว่ามีอัตราส่วนเป็น1ต่อ2นะครับ แสดงว่าไอ้พื้นที่ตรงเนี้ย มันกลายเป็น13ต่อ26เนาะ จะกลายเป็นว่าด้านเนี้ยกับด้านเนี้ยมีอัตราส่วนเป็น1ต่อ2นะครับ สมมุติว่าด้านนี้เป็น x ก่อนนะครับ สมมติให้ด้านนี้เป็น x จะได้ว่าด้านที่เหลือตรงนี้ครับเป็น 2x นั่นเองนะครับ พอได้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับจะได้ว่าผมพิจารณารูปนี้นะครับ กับรูปนี้ครับ มีแนวคิดเดียวกันเลยครับก็คือกว้างนี้นะครับกว้างนี้ กว้างนี้เหมือนกันส่วนยาวนี้ยาวนี้ต่างกันซึ่งต่างกันที่ว่าคือเป็น2เท่าจากตรงนี้นะครับจากตรงนี้อันนี้เป็น x เป็น 2x เหมือนกัน แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับมันก็ควรจะเป็น2เท่าของรูปนี้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นสมมุติว่าผม ลากรูปสี่เหลี่ยมเพิ่มมาตรงนี้ครับ จะได้ว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ของตรงนี้เนี่ย จะมีค่าเป็น2เท่าของรูปนี้ก็คือ20นะครับ เพราะฉะนั้น2เท่าของ20พื้นที่รูปนี้ก็จะเป็น40นั่นเองนะครับแต่เนื่องจากว่าใช้พื้นที่ตรงนี้ไปแล้ว25นะครับที่เหลือก็จะเป็น40ลบ25เป็น15นั่นเองครับเขียนลงไปนะครับกลายเป็น40ลบ25เท่ากับ15ตารางหน่วยนะครับ จากนั้นเราได้ว่า ตรงนี้เป็น15ใช่ไหมครับดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ที่เหลือเนี่ยจึงเป็น27ลบ15กลายเป็น12นั่นเองนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของแนวนี้เนี่ยมันคือเป็น27เนาะที่โจทย์กำหนดให้นะครับ27ลบ15เท่ากับ12ตารางหน่วยครับ ตรงนี้คือเราได้พื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ โกของเราต้องการหาพื้นที่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะครับ จะเห็นว่า รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ กับสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ มีส่วนที่สอดคล้องกันก็คือตรงนี้เป็นกว้างเหมือนกันเช่นกันครับและตรงนี้เป็นยาวเหมือนกันยาวที่ต่างกันนะครับ จะได้ว่าเราสามารถคิดด้วยการเทียบอัตราส่วนของความยาวตรงนี้มาแทนกันได้นะครับ เราจึงพิจารณารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากด้านบนนะครับคือคู่นี้กับคู่นี้ เหมือนเป็นการพิจารณารูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้คู่นี้กับคู่นี้นะครับขออภัยครับเป็นคู่นี้ จับคู่นี้แทนนะครับกับคู่นี้ แล้วก็คู่นี้กับคู่นี้นะครับ จะเห็นว่าไอ้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอันนี้ต่ออันนี้เนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็น45นะครับ จากการนำ20กับ25มารวมกันเนาะ เห็นว่าอัตราส่วนของ สี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ต่อรูปนี้ก็คือเป็น45ต่อ15นั่นเองคือ3เท่านะครับ ดังนั้นอัตราส่วนของรูป สี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ต่อรูปนี้ก็ควรจะเป็น3เท่าเช่นกันเนื่องจากว่าเรามีด้านยาวอัตราส่วนของด้านยาวนี้กับด้านยาวนี้ ของรูปด้านบนเนี่ย กับด้านบนตรงนี้นะครับเป็น3เท่านะครับ ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ก็จะเป็น3เท่าของ12ก็จะเป็น36นั่นเอง นะครับ สำหรับวิธีที่ 1 เราคิดเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาลองวิธีที่ 2 นะครับ วิธีที่2เนี่ยก็คือเป็นแบบ 1 นั่นแหละ เพียงแต่ว่าแบบที่2เนี่ยผมจะค่อยๆอธิบายเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นนะครับ โดยจะค่อยๆเขียนเป็นทีละรูปนะครับ เป็นรูปย่อยๆเนาะนะครับ ค่อยๆแสดงวิธีทำด้วยกันนะครับ ผมจะเขียนเป็นพิจารณาแต่รูปนะครับ พิจารณาคู่นะ พิจารณาเป็นสี่เหลี่ยม พื้นที่ของสี่เหลี่ยม ABDE ครับ ต่อพื้นที่ของสี่เหลี่ยม BCEG ครับ ก็คือรูปนี้นะครับกับรูปนี้ ABDE ครับ กับ BCEG ก็คือรูปนี้ BC คนจะเป็น B เขียนว่า BCGE ดีกว่าครับ ขออภัย จะมีค่าเท่ากับ กว้างคูณยาวเนาะก็คือเป็นด้านนี้ต่อด้านนี้ กับ ด้านนี้ต่อด้านนี้นะคูณด้านนี้นะครับ จะกลายเป็นAD คูณกับ AB ครับ หารด้วย รูปข้างล่างก็จะกลายเป็น BE คูณกับ BC นะครับ จึงได้ว่าไอตัวพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ABDE เนี่ย ก็คือจะเป็น 13 ครับ หารด้วย BCG ก็คือเป็น 26 นะครับ มีค่าเท่ากับ ด้าน AD กับ BE มีค่าเท่ากันเนาะ AD กับ BE เท่ากันนะครับ จะกลายเป็นตัดกันไปได้นะครับ จะกลายเป็นว่า อัตราส่วนของ AB หารด้วย BC เนี่ยมีค่าเป็น1:2นั่นเองนะครับ จะกลายเป็นเพราะฉะนั้น AB หารด้วย BC เท่ากับ1:2นะครับ คราวนี้เรามาสังเกตรูปข้างล่างบ้างนะครับ รูปนี้นะครับ กับรูปนี้ ผมจะพยายามต่อเพิ่มไปตรงนี้นะครับ อย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่เนาะ ต่อเพิ่มรูปนี้เพื่อให้คล้ายกับด้านรูปบนนี้นะครับ ที่ต่อด้านของอันนี้ไปนะครับ จะกลายเป็นว่าเมื่อผมต่อด้านนี้ไปปุ๊บ ผมให้จุดตรงนี้ที่เพิ่มมาเนี่ย เป็นจุด N นะครับ เป็นจุด N จึงได้ว่าเมื่อพิจารณาตัว คู่ใหม่นะครับ ตัว สี่เหลี่ยมพื้นที่ของสี่เหลี่ยม ตัว D E H I นะครับ D I H ขออภัยครับ D I H ต่อ สี่เหลี่ยม พื้นที่ของสี่เหลี่ยม E G N I คู่นี้ครับ D E I H คู่กับ E G N I นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ด้านนี้คูณด้านนี้ ต่อด้วยด้านนี้คูณด้านนี้นั่นเองครับ ซึ่งอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ครับว่าด้านนี้มันเท่ากันเนาะเขียนแบบยาวๆหน่อยก็ได้ครับ ให้เห็นภาพเนาะ DEH เนี่ยก็จะกลายเป็น DH คูณกับ DE หารด้วย EI คูณกับ EG นะครับ เนื่องจากว่าตัว DH เนี่ย กับ EI เนี่ยมีค่าเท่ากันก็จะตัดกันไปได้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ DE หารด้วย EG ครับ ซึ่ง DE หารด้วย EG เนี่ย ก็เหมือนกับ AB หารด้วย BC นั่นแหละ เพราะว่ามันเป็น รูปเป็นด้านของรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสรูปนี้กับรูปนี้เหมือนกันเนาะ ดังนั้นด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน แล้วก็ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น DE หารด้วย EG ก็จะมีค่าเท่ากับ AB หาร BC เท่ากับ1ใน2นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยม DEIH นะครับ DEIH รูปนี้ เป็น 20 เนาะ เป็นพื้นที่เป็น 20 จะกลายเป็นสมการรูปแบบใหม่ครับ ก็คือเป็น 20 หารด้วยรูปสี่เหลี่ยม พื้นที่สี่เหลี่ยม EGNI มีค่าเท่ากับ1ใน2นะครับ เพราะฉะนั้น รูปสี่เหลี่ยม EGNI พื้นที่เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ ย้ายข้างอันนี้ขึ้นไปฝั่ง ที่มันหารอยู่ขึ้นไปข้างบนเนาะ แล้วก็ย้าย2ขึ้นไปด้านบนนี้ก็จะกลายเป็น2คูณ20นั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็น20ตารางกลายเป็น40ตารางหน่วยนะครับ คราวนี้เมื่อได้รูปนี้เป็น40ตารางหน่วยแล้วนะครับ ก็เหมือนที่อธิบายเมื่อสักครู่ว่าตรงนี้เป็น40แล้วตรงนี้เป็น25ไปแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเหลือเป็น40ลบ25ครับเป็น15ตารางหน่วยนะครับ เขียนเพิ่มเข้าไปครับ ตรงนี้ก็เป็น40ลบ25เท่ากับ15ตารางหน่วยครับ เมื่อได้ตรงนี้เป็น15ตารางหน่วยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือเป็น27ลบ15ก็จะเป็น12ตารางหน่วยนะครับ เนื่องจากที่บอกเมื่อสักครู่ว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีพื้นที่เป็น27นะครับ เมื่อได้ตรงนี้เป็น12แล้วนะครับผมสังเกตคู่ใหม่นะครับก็คือคู่นี้ กับคู่นี้ โกของเราต้องการหาพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมมุมฉากที่แรงเงาตรงนี้นะครับ ก็ พิจารณาครับ รูปสี่เหลี่ยม พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม H J L M ต่อพื้นที่ของสี่เหลี่ยม J N K L นะครับ มีค่าเท่ากับ เขียนแบบยาวๆเหมือนเดิมนะครับก็จะกลายเป็นHM คูณกับ HJ ขออภัยครับ หารด้วย JL คูณกับ JN ครับ ด้านของ HM กับ JL ตัดกันไปนะครับเนื่องจากยาวเท่ากัน ซึ่งตัว HJ นะครับหารด้วย JN เนี่ย ก็เหมือนกับด้านของ DF หารด้วย FG นะครับเหมือนกันเนาะ ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ DF หารด้วย FG ครับ ขออภัยเรามองอย่างนี้ก็ได้ครับขออภัย เรามองอย่างนี้ก็ได้ครับ HJ กับ JN เนี่ย มันคือด้านของรูป สี่เหลี่ยมมุมฉากนี้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น การคูณกว้างเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นพื้นที่เหมือนกันเนาะ ดังนั้นผมจะคูณตัว EI เข้าไปนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยเนื่องจากว่ามันเท่ากันเนาะ ให้ผม เขียนเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ หารด้วย JN ตรงนี้ก็จะคูณกับ EI นะครับ HJ คูณกับ EI คือรูปนี้นะครับ คูณกับ EI ก็คือด้านนี้นะครับก็คือเป็นกว้างคูณขออภัยครับเป็นยาวคูณกับกว้างเหมือนกันเนาะนะครับแล้วก็ส่วน รูปนี้เนี่ย เป็นตรงนี้เป็น ยาวแล้วก็คูณกับกว้างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นรูปของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม D F J H นะครับ หารด้วยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม FGNJ นะครับ คือรูปนี้ครับ DFJH นะครับแล้วก็ FGNJ นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 45 ครับ20คูณ25ได้20บวก25ได้45เนาะ หารด้วยFGNJ เนี่ยพื้นที่เป็น15นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ3นั่นเองครับ ซึ่ง เนื่องจากว่าเราทราบว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม JNKL ตรงนี้ มีค่าเป็น12นะครับดังนั้นผมก็จะแทนค่าตรงนี้เป็น12ลงไปเลยครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม HJLM เนี่ย ตรงนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ12คูณ3นั่นเองนะครับ HJLM เท่ากับ12ย้ายขึ้นไปคูณ3ตรงนี้นะครับ เท่ากับ36ตารางหน่วยนั่นเองนะครับ วิธีที่2เรียบร้อยครับ เป็นการขยายความของวิธีแรกเนาะเผื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ และสุดท้ายวิธีที่3นะครับผมจะพาทุกคนติดตัวแปรมากมายนะครับ โดยการจะค่อยๆจัดรูปเพื่อแก้ตัวสมการอะไรออกมาเนาะเราก็จับคู่กันให้มันได้เราเทียบอัตราส่วนให้มันดีขึ้นนะครับ ผมจะให้ ความยาวของตรงนี้เป็น x นะครับความยาวตรงนี้เนาะเป็น x ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะให้ตรงนี้เป็น y กับ z นะครับ ตรงนี้เป็น y ตรงนี้เป็น z นะครับตรงนี้ยังเป็น x เหมือนเดิมครับ ต่อมาให้ ด้านของด้านนี้นะครับยาว a b แล้วก็ c นะครับตามลำดับ จากตรงนี้เนี่ยเราจะได้สมการทั้งหมด5สมการเนาะก็คือคู่นี้ คู่นี้ คู่นี้คู่นี้ แล้วก็คู่นี้นะครับเพราะว่าจากตรงนี้เนี่ยรูปสี่เหลี่ยมที่1เนี่ยนะครับจะได้สูตรเป็นกว้างคูณยาวเนาะเป็น ax เท่ากับ13ครับ แล้วก็ ส่วน รูปที่2คือรูปนี้นะครับ จะกลายเป็น a คูณกับ y บวก z เนี่ย มีค่าเท่ากับ26นะครับ คู่ต่อมาก็คือคู่นี้ครับ bx มีค่าเป็น20เป็นสมการที่3นะครับ bx เท่ากับ20คู่ที่4คือคู่นี้ครับ by เท่ากับ25ครับ และคู่สุดท้ายคือคู่นี้ครับ ตรงนี้เป็น z เนาะ z คูณกับ b บวก c เป็น 27 นะครับ สุดท้ายโจทย์ต้องการหาค่าของรูป พื้นที่แรงเงาตรงนี้เนาะครับ ว่ามีค่าเท่าไหร่เนาะซึ่งก็คือมันคือเป็น c คูณ x บวก y นั่นเองนะครับ goal คือเราต้องการหาพื้นที่ของ c คูณ x บวก y นะครับ เป็น goal ของเราครับ โอเคครับเหมือนเรากำลังคิดแก้สมการอยู่เลยครับ ผมจะค่อยๆจัดรูปออกมานะครับก็คือผมจะ โกของเราต้องการหา c คูณ x บวก y เนาะซึ่งx บวก y เราไม่รู้ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่เหมือนกันนะครับส่วน c เราก็ไม่รู้ค่าเหมือนกันว่าเป็นเท่าไหร่เนาะความจริงเวลาที่เราเจอสมการที่ติดตัวแปรพหุนามตรงนี้มากมายเนี่ยเราสามารถคิดได้โดยการจัดรูปก็ได้นะไม่จำเป็นต้องหาค่าตัวแปรทุกตัวครับ ดังนั้นผมจะค่อยๆจัดรูปตรงนี้ขึ้นมาให้เป็นตรงนี้ให้ได้นะครับก็ สิ่งที่เราควรจะทำเนี่ยก็คือพอเราคิดเป็นอัตราส่วนปุ๊บเราจะหาอัตราส่วน x y ก็จะค่อยๆกำจัดตัวแปรออกไปได้เยอะมากเลยนะครับ เริ่มจากการที่ผมจะ กำจัดตัวแปร บางตัวไปก็คือตัว b นะครับ ตัวฝั่งนี้เราแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยครับดังนั้นเราจะค่อยๆกำจัดตัวแปรแล้วจับมาคูณกันให้ได้นะครับ ผมก็จะนำสมการที่ 4 หารด้วยสมการที่ 3 นะครับ ตรงนี้เราก็จะกลายเป็น y หารด้วย x นะครับเท่ากับ5ส่วน4ครับ เพราะฉะนั้นไอตัว y เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ5ส่วน 4x นั่นเองนะครับ ตรงนี้เก็บเอาไว้นะครับ คราวนี้ผมจะนำสมการที่ 2 หารสมการที่ 1 ครับเพื่อกำจัดตัวแปร a ออกไปนะครับ เราจะกำจัดได้เป็น y บวก z ครับ หารด้วย x มีค่าเท่ากับ26หารด้วย13ก็จะเป็น2นะครับเพราะฉะนั้น y บวก z เท่ากับ 2x ซึ่งเรารู้ว่าตัว y เนี่ยมีค่าเป็น5ส่วน 4x นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้เป็นเพราะฉะนั้น z มีค่าเท่ากับ 2x ลบกับ5ส่วน 4x นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ3ส่วน 4x นั่นเองนะครับ คราวนี้ เรารู้ว่า z คูณกับ b บวก c มีค่าเป็น27เนาะ โกของเราคือต้องการหาค่าของ c คูณกับ x บวก y นะครับ เราจัดรูปของ c คูณกับ x บวก y นิดนึงนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ c ผมจะจัดรูปตัว y เนี่ยให้อยู่ในรูป x นะครับ ก็จะกลายเป็น y เนี่ยเป็น5ส่วน 4x นะครับ ก็จะกลายเป็น x บวก5ส่วน 4x เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเป็นx บวก5ส่วน 4x ก็จะเป็น9ส่วน 4x นะครับ ดังนั้นก็จะกลายเป็น9ส่วน4ครับ แล้วก็คูณกับ xc นั่นเองนะครับ ตรงนี้ อธิบายอีกรอบนะครับ 1x บวก5ส่วน 4x ก็นำ1บวก5ส่วน4เป็น9ส่วน4ครับ ดังนั้นตรงนี้ก็จะรวมกันกลายเป็น9ส่วน 4x นะครับ9ส่วน 4x คูณกับ c ก็จะกลายเป็น9ส่วน4คูณ xc นั่นเองนะครับ กลุ่มของเราก็ต้องการตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะหาตัว เรารู้ว่าตัวแปรเนี้ยมันมีตัว c ออกมานะครับไอตัวสมการนี้จะมีตัว c เนาะ เราจึงค่อยๆหาค่าของตัว z ออกมาให้อยู่ในรูป x นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะกระจายเข้าไป เพราะว่าเรารู้ว่ามันมีความสัมพันธ์บางอย่างที่มันสามารถที่จะคิดต่อได้นะครับผมจะจัดรูปตัว z ให้อยู่ในรูปตัวแปร x นะครับ ก็คือเป็น3ส่วน 4x นั่นเองนะครับ ดังนั้นจากสมการ 5 นะ จากสมการที่ 5 นะครับ z เนี่ยคือ3ส่วน 4x แล้วก็ b บวก c มีค่าเท่ากับ27 นะครับผมย้ายข้างตัวแปรไปนิดนึงนะครับ ไปฝั่งนี้นะ จะกลายเป็น x คูณกับ b บวก c มีค่าเท่ากับ 27 คูณกับ4ส่วน3ครับ เท่ากับ 36 เนาะ คราวนี้ไอตัว xc เนี่ยอยู่แค่เอื้อมแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อย้ายข้างกระจายเข้าไปก็จะกลายเป็น xc แหละ เหลือ xb เนี่ย ซึ่ง xb เรารู้อยู่แล้วว่ามีค่าเป็น 20 นะครับ จากสมการที่ 3 เนาะ ดังนั้นเรากระจาย x เข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็น xb บวก xc มีค่าเท่ากับ 36 ครับ เรารู้ว่าตัว xb เนี่ยเป็น 20 นะครับ จากตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น 20 เพราะฉะนั้น x คูณกับ c ก็จะมีค่าเป็นเท่ากับ 36 ลบ 20 ครับ เท่ากับ 16 ตารางหน่วย สุดท้ายเพราะฉะนั้นไอ้พื้นที่ที่เราโกที่เราต้องการหาค่าเนี่ยก็คือ9ส่วน4คูณ xc นะครับ เพราะฉะนั้น พื้นที่ c คูณ x บวก y เนี่ยที่มันมีค่าเท่ากับ9ส่วน4คูณ xc เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ9ส่วน4คูณกับ 16 ตัดกันไปนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 36 ตารางหน่วยนั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีคิดทั้ง 3 วิธีนะครับ ก็สำหรับใครที่ถนัดวิธีไหนก็เลือกวิธีนั้นเนาะแต่ว่าก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการทำโจทย์ข้อนี้นะครับสำหรับวันนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ